สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจอยู่นะครับ ผมเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ก็จะมีการทำคลิปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปในลักษณะของการว่าจะลงได้อย่างไรนะครับ จะลงอย่างไรนะครับ ตอนนี้ ผมเลยมีความสนใจว่า น่าจะดูว่า ทำอย่างไรถึงจะลงแล้วผ่านนะครับทำอย่างไรจึงจะลงแล้วผ่านนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะมาลงทะเบียนเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ จึงจะลงได้ผ่านนะครับ เราจะมาเริ่มดูว่า ถ้าเกิดว่าทำตามนี้แล้วผ่านแน่นอนนะครับ ผ่านแน่นอน เรามาดูคุณสมบัตินะครับว่า ท่านมีคุณสมบัติ ที่จะผ่าน ในการลงทะเบียน บัตร สวัสดิการแห่งรัฐปีนี้หรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มดูกันนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าเรามี สิทธิ์หรือเปล่า มีคุณสมบัติและข้อกำหนดเนี่ยตรง ที่จะไปลงทะเบียนโครงการนี้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันว่า โครงการนี้ กำหนดคุณสมบัติและมีข้อกำหนดอย่างไรบ้างนะครับ จะทำให้เราไม่เสียเวลาในการไปลงนะครับ หรือว่าทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดว่า เราจะเตรียมตัวได้อย่างไรเพื่อให้ลงแล้วผ่านนั่นเองนะครับ เรามาดูครับอย่างแรก คุณสมบัติและข้อกำหนดนะครับ ข้อ 1 หลักการนะครับ ลงทะเบียนรายบุคคล ผู้ลงทะเบียนและตรวจสอบรายบุคคลและครอบครัวนะครับ ตกลงเรียนลงทะเบียนคนเดียวก็ได้เป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็เป็นครอบครัวก็ได้ นะครับ เราต้อง มองเราออกแล้วว่าปัจจุบันนี้เรา อยู่คนเดียวหรือว่าเรามีครอบครัวพ่วงอยู่ด้วยนะครับ มาดูอย่างที่2ครับ คุณสมบัติ ผู้ลงทะเบียนตามโครงการนะครับ มาดูคุณสมบัตินะครับ ดูว่าตรงไหมนะครับ 1ครับ สัญชาติไทยนะครับ ก็ต้องเป็นคนไทยนะครับ มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็เช็คอายุตัวเองน่าจะได้นะครับ ผมว่าน่าจะกำหนดวันที่ถึง 18 ปีด้วยนะครับ ลองดูว่า โครงการนี้เริ่มเมื่อไหร่ น่าจะ 18 ปีตั้งแต่ วันนี้วันที่จะเริ่มโครงการนะครับ 3 ครับ ข้อ 3 นี้นะครับต้องไม่เป็นนะครับถ้าเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งในพวกนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับไม่ต้องไปลงนะครับต้องไม่เป็น ภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชนะครับศาสนาใดลัทธิใดได้หมดเลยนะครับ ผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการ พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับ ถ้าเป็นลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐ ผมว่าก็คงลำบากเหมือนกันนะ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมืองสสสวนะครับพวกข้าราชการการเมืองก็ไม่ได้นะครับ นี่ข้อ3นะครับต้องไม่เป็นกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนี้ไม่ต้องไปลงนะครับ มาดูข้อ4ครับบุคคล รายได้ต่อปีนะครับไม่เกิน 100,000 บาทครับถ้าเป็นบุคคลนะครับถ้าเป็นครอบครัว รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีต้องไม่เกิน 100,000 บาท นะครับนี่คือ คุณสมบัติเรื่องรายได้ต่อปีนะครับมาดูข้อ5ครับทรัพย์สินทางการเงินนะครับมาดูทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรหรือตราสารหนี้ภาครัฐนะครับอันนี้เขาจะเช็คได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นรายบุคคลเขาบอกว่าทรัพย์สินทางการเงินต่อปีนะครับต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทนะครับถ้าเป็นครอบครัวนะครับทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคน ต่อปีต่อคนก็อยู่ที่ว่ามีกี่คนนะครับต่อปีต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับนี่คือเรื่องทรัพย์สินทางการเงินนะครับ ข้อ 6 ไม่มีวงเงินกู้นะครับไม่มีวงเงินกู้ หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์นี้คือวงเงินกู้บ้านนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 ล้านบาท วงเงินกู้นะครับสมมติท่าน มีกู้บ้านอยู่นะครับแล้วก็บ้านนั้นน่ะ กู้2ล้านสมมติปรากฏว่าแสดงว่าวงเงินกู้ของท่านนะเกิน 1.5 ล้านนะครับไม่ผ่านแน่นอนนะครับ นอกจากบ้านแล้วยังมีวงเงินกู้รถด้วยนะครับสมมติว่าท่านกำลังซื้อรถอยู่1คันนะครับรถคันนั้นราคามากกว่า1ล้าน ท่านก็ไม่ผ่านแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าล้านยังได้อยู่นะครับนี่คือไม่มีวงเงินกู้นะครับ กู้บ้าน 1.5 ล้านครับ กู้รถ1ล้านนะครับ มาดูข้อ7ครับ ต้องไม่มีบัตรเครดิตครับ ต้องไม่มีบัตรเครดิตไม่มีเลยนะครับจะเป็นบัตรของท่านเองจะเป็นบัตรอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไร บัตรที่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับก็ไม่ได้นะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับไม่ได้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบัตร เดบิตนะครับอย่างเช่นบัตร ATM อย่างนี้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะมันคนละอย่างกันนะครับบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตนี่คนละอย่างนะครับ ข้อ7อันนี้ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็ไม่ต้องไปลงครับเสียเวลานะครับ มาดูข้อ8ครับ ข้อ8ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่ง จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้นะครับถ้าเกิดมีนะครับมีเกณฑ์และเงื่อนไขคือ กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนะครับถ้าไม่มีครอบครัวถ้าเป็นห้องชุดพวกคอนโดพวกอะไรต่างๆเนี้ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ35ตารางเมตรนะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับถ้ามีนะครับ ต่อมาครับที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับสมมติว่ามีที่ดิน ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ไร่นะครับ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรก็ต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไร่นะครับ มากกว่าไม่ได้นะครับ ที่ดินเพื่อสิ่งปลูกที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวนะครับ ต้องน้อยกว่า25ตารางวานะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ25ตารางวา ใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพื่อการเกษตรนะครับเพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไร่ครับ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ไร่ครับ ยังมีเงื่อนไขอีกว่าจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไร่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ไร่นะครับ มาดู กรณีลงทะเบียน แบบมีครอบครัวบ้างนะครับมีครอบครัวครับห้องชุดกรณีเป็นห้องชุด กรณีเป็นเจ้าของ แยกจากกันนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ35ตารางเมตรต่อคนนะครับต่อคน กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับนี่ร่วมกันก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ35ตารางเมตรนะครับ ต่อมาที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ2ไร่ครับ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ20ไร่ครับ เกินไม่ได้นะครับ ต่อมาครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันนี้เป็นแบบมีครอบครัวนะครับบ้านพร้อมที่ดินครับ บ้านเดียวข้อ1นะครับบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวนะครับในกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ25ตารางวาต่อคนนะครับ ในกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ25ตารางวานะครับ ข้อ 2 ใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินนะครับเพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 ไร่ครับ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ไร่ จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมด เพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 ไร่นะครับ หรือว่าไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ไร่ครับ นะครับหมายเหตุครับการตรวจสอบสิทธิของผู้ลงทะเบียนขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ เกณฑ์บุคคลหากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเกณฑ์ครอบครัวถ้ามีในขั้นตอนต่อไปนะครับนี่คือ คุณสมบัตินะครับนี่คือคุณสมบัติของ ผู้ลงทะเบียนโครงการนะครับถ้าเกิดว่า เรามี คุณสมบัติ ตรงตามนี้นะครับตรงตามนี้ ถ้าเกิดว่า เข้าสู่กระบวนการลงแล้วแล้วก็จะมีโอกาสที่จะ ผ่านแน่นอนนะครับถ้าลองเช็ค คุณสมบัติเราแล้วเราตรงเราก็ไปดูที่ขั้นตอนการลงทะเบียนต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วไม่ตรงนะครับก็ไม่ต้องไปขั้น2ครับจะได้ไม่เสียเวลา <laughs> นะครับวันนี้มาคุยเรื่องคุณสมบัติในการลงทะเบียน เพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นการลงทะเบียนครั้งใหม่นะครับปี 2565 นะครับซึ่งปีนี้ครั้งนี้จะต้องมีการลงทะเบียนทั้งรายเก่าและรายใหม่นะครับรายเก่าและรายใหม่ ซึ่ง จะทำให้รัฐดูแลช่วยเหลือได้ตรงตัวถูกต้องด้วยนะครับ วันนี้ก็มา คุยด้วยเรื่องคุณสมบัตินะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับถ้าเกิดว่าตรงตามเงื่อนไขแล้วไม่เกินจากที่เขากำหนดแล้ว แสดงว่าถ้าเกิดเราลงไปเราก็มีสิทธิ์ได้แน่นอน โอเคเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับยังมีเวลาครับ การลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยาถึง 19 ตุลา 2565 นะครับยังมีเวลาครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเร่งนะครับดูดีๆเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีแล้วก็จึงค่อยเริ่มลงนะครับ ลงที่ธนาคารนะครับสำนักงานต่างๆที่เขาลงทะเบียนก็ได้นะครับหรือว่า จะลงผ่านเว็บไซต์อันนี้ก็ได้นะครับถ้าลงผ่านเว็บไซต์อันนี้ก็คลิก ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆให้รู้ด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในการให้ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ ทั้งด้านการค้า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยกันนะครับ มันแนะนำไว้เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้ถูกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ please.